ออกขวาดีกว่า
ครับ
เจ็ดร้อยสิบเจ็ดกิโล เป็นรีโว่โฟร์วีน คันก่อนเป็น เอ่อ Fortuner มันเคยมาใส่ไว้แล้วคันหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับ คันนี้ออกปุ๊บต้องใส่เลย ไม่งั้นขับไม่ได้ <laughs> คือมันเป็นเหมือนกับของอะไรนะ ติด ติดอ่ะ
ครับ
มันเหมือน ไม่ใช่เสพติดแต่มันติด มันต้องมี
ครับ
ลองดูลองแตะดู มันแตกต่างกับตอนขับมาไหม
ใช่มันดึงกว่า
อ่าอ่าของเดิมมันจะหัวทิ่มเลย
มันจะ ใช่
ยาวไปเลยครับ นั่นแหละ เร็วหน่อยก็ได้ ไม่เป็นไร เรามีเบรกแล้ว เดิมมันไม่มีเบรก ตอนนี้มีเบรกแล้ว สวัสดีครับคุณ ตูต้า ขอบคุณครับที่รับชม ลองชมฮะ เป็น รีโว่ โฟร์วีน ป้ายแดง เจ็ดร้อย สิบแปดกิโล เนี่ยฮะ สะพาน อันนี้เราสะพาน ชอบเทสสะพานนะขาลงนะฮะ ขาลงแตะเบรกดู อ่า เบรก
อ่า มันมันไม่ปัด
มันไม่ปัด แล้วก็มัน มันเหมือนกับมันดูด
ใช่มัน
ดูดลงตามเนินเลยอ่ะ
ใช่
มันไม่เหมือนของเดิม ของเดิมนี่ทิ่มเลย
อืม
ถ้าขาลงลักษณะสะพาน คอสะพานขาลงเนี่ย ถ้าเกิดว่า เราข้ามสะพานไม่เห็นข้างหน้าข้างหน้า โอ้โห หางเป็นแถวอย่างนี้ ใจหายก่อนเลย ก่อนอื่นเลย แล้วเอาอยู่ไม่อยู่หาช่องลอดไว้ นี่อีกสะพานหนึ่ง ลองฮะ เบรก อ่า มันลดให้เห็นเลย แล้วโดยไม่เสียหลัก เอ บี เอส ยังไม่ถึงที่ต้องทำงาน อันนี้ test ดู เอ บี เอส ก็ได้ฮะข้างหลังข้างๆมันเป็นทรายเอาข้างๆเลยนั่นแหละ อ่ะกระแทก เอ บี เอส เลย อ่ารู้สึกเลยว่าสี่ล้อเลย เอ บี เอส ของเดิมมันจะมีแค่สองล้อเพราะว่าดัมมันไม่มีแรงกระทำ
ใช่
อันนี้มันมาแล้วครบหมดแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราหาที่ยูเทิร์นแถวนี้
ครับ
เดี๋ยวขากลับ test ใหม่อีกครั้งหนึ่งขาลง เนี่ยฮะ ไม่แพงนะเบรกถูกถูกกว่าเราเยอะ แล้วอย่าลืมเอาคัน Fortuner มาเช็คด้วย
ได้ครับ
ของมันต้องมี ถ้าไม่มีแล้วมัน ขับแล้วมันไม่สบายใจ คนในรถก็ ประเมินค่าไม่ได้ด้วย ถ้าเป็นลักษณะเมื่อกี้เนี่ยที่ว่าถนนสองข้างมันไม่ สัก สักมันไม่ต่างกันเยอะมันต่างกันเยอะขนาดนั้นน่ะ
ครับ
มีมีมีแย่เหมือนกันนะในกรณีถ้าเป็นหน้าดิสหลังดำ
ใช่มัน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 จะมันจะ
อ่า
แป๊บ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 อืม
ใช่ใช่ไอ้นี่แป๊บน้อยแป๊บเหมือนกันแต่น้อย มันอยู่จังหวะ เอ บี เอส ทำงานเลย สวัสดีครับเสี่ยนิพนธ์ เดี๋ยวอย่าลืมดูย้อนหลังนะ มี test เอ บี เอส ไว้ด้วยขาลงครับขาลงเบรก อืม
อืมอันนี้ เอ บี เอส ทำงานเลย
เอ บี เอส ทำงานแต่ทำงานนิดนึง
จุด ใช่
ไม่ไม่ไม่ประเภททำงานรัวๆ
ใช่
แล้วก็ไหลทื่อเหมือนกับของเดิม เอ่อ วันนี้ฟ้าครึ้มๆ ผมว่าหมอกลงนะแต่เขาบอก พี เอ็ม พี เอ็ม ก็ พี เอ็ม ตามใจเขาเผื่อเขาได้ปล่อยเผื่อเขาจะได้ปล่อยเออโครงการอ่าเบรกครับอืม อืม
อ่าอันนี้
อันนี้สลับสี่ล้อเลย
ใช่ใช่
ของเดิมนี่ถ้าเป็นหน้าดิสหลังดำจะรู้สึกว่าแต่ข้างหน้า
โอ้โห ใช่ใช่ข้างหลังลอยลอยเลยปุ๊บ
เออ ข้างหลังมันจะไม่มีอาการตอบสนองของ เอ บี เอส เพราะมันเซ็นเซอร์มันจับไม่ได้ไง
ครับ
อืม เสียเสียอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ผมต้องขออภัยโอ้โหสมองผมมันพอๆกับอายุผมนะ <laughs> ตรงไปก่อนครับ แต่จำได้ว่าลูกค้าเก่าเคยทำ Fortuner ไปตั้งแต่ร้านเก่านะ ตั้งแต่ร้านเดิมซื้อคันใหม่ก็ยังมากันอยู่ ทีนี้คันนี้ก็เหมือนเดิมแล้วนะ
ครับ
ก็คือ สองหมื่น กิโลหรือหนึ่งปีเอามาเช็คทีหนึ่ง
ได้
ไม่ต้องมีค่าแรงดูแลกันตลอด
ครับ
ยาวๆไม่ต้องห่วงว่าจะเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเก็บค่าแรงไม่เก็บครับ ไม่ใช่บริษัทใหญ่โตจะได้ห้าหมื่นโลแล้วเก็บค่าแรง <laughs> บริษัทเขาจะเก็บค่าแรงเรานะรับประกันแสนกิโลหรือสามปี แล้วแต่อย่างไหนถึงก่อนแต่ว่าอันนี้มันจะ อันนี้มันจะ ของเราจะไอ้นี่ฮะ จะกี่กิโลก็ไม่เก็บค่าแรง ครับ ขอบพระคุณครับที่วางใจ
ครับ
ครับขอบพระคุณครับ ใครที่ยังดูไม่ครบหรือเพิ่งเข้ามาดูย้อนหลังนะครับขอบคุณครับที่รับชม ฝากแชร์ด้วยก็ดีนะขอบคุณครับ